อันนี้มันเป็นสล็อตเกมนะ
เอ้า ไอ้ตูด
<laughs>
โอเค เราจะวิ่งกลับหลัง เกมนี้เหมือนเล่น Free Fire เลยว่ะ
เดี๋ยวเขาเจอกันเดี๋ยวเขาเจอกันทำ
ฮะ ค่อยเจอกัน
วิ่งแข่งกัน
อุ้ยมันฆ่ากันได้แล้วว่ะ
อีกสิบวิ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 ห้าสี่สามสอง
ซ้ายขวา นี่ เดี๋ยว สวยงาม รีบฟาร์ม รีบฟาร์ม
ไม่มีอาหารแดกแล้วนะ
เออ ลีอยู่ไหน
กูอยู่ไหนเหรอกูอยู่
เออกูมีเครื่องติดตามอยู่
ไหนวะ
กูมีเครื่องติดตามอยู่นั่นหนึ่ง
เฮ้ยกูเจอวัวเนี่ย
โอ้โห ของดีว่ะ ทุบแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย แม่งมาแล้ว อ้าว กูโดนอัดมุม กูโดนอัดมุม ฮัลโหล ลีอยู่ไหน
มึงก็มาหากูดิมึงตายเหรอ
ใช่ กูตายแล้ว กูโดนอัดมุมอ่ะ
มาหากูดิ
กูมาหาแล้วเนี่ย โอ้ ปล่อยไอ้ดอบแล้วเหรอ ไหนดูซิ ไหน ลองข้ามโดมไปหน่อย โอ้ โคตรสวยเลยว่ะ โอ้โห โดม เอ้ย ไม่ใช่ airdrop ลงโคตรช้า
ที่กูตายก่อนได้เลยเนี่ย <laughs> เลยว่ากูรอของอยู่เนี่ย
ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดคนนะฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
อ้าว มึงโดนทับตายเหรอ อ๋อไม่ใช่
กูไม่รถ
อ๋อ กูเห็น กูเห็นมึงหายไปเลย
ที่เป็นของกระจอกไว้อ่ะ
แต่ก็ดีกว่าไม่ได้แล้วกัน
นี่ดูยังไงวะ
เฮ้ย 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 แป๊บนึงนะ เฮ้ย ไม่มีคน เฮ้ย ลีคนมาคนมาคนมา
มันดูยังไงวะดูยังไงวะ
คนมา คนมา สีส้ม
ไอ้ทามันดูยังไงวะเนี่ย
มันตามหลังมา ฮะ มึงแค่หันไปซ้ายขวาแค่นั้นอ่ะ มันจะมีจุดสีแดงคือศัตรูอ่ะ หันแค่ซ้ายขวา ว่าสีแดงมันอยู่ทิศไหน ลีคนมา คนมา โอเค ตอนนี้เหลืออยู่หกคน เฮ้ย ลีคนมา คนมา สีแดง สีแดง มันอยู่บนหลังคา ข้างๆ
เห็นแล้วใหญ่คนหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้ว บวกแม่งเลย โอ้มึงยิงธนูได้ห่วยมาก ขอบอก <laughs> โอเค มันหนีไปแล้วนะฮะ ตอนนี้สีแดงกำลังหนี โอเค ขณะนี้คุณลีกำลังไล่ตามอยู่นะฮะ
กูไล่ตามมัน
ตอนนี้มันอ้อมนะฮะ แต่คุณลีใช้ทางลัดนะฮะ มาหามันได้ โอเค ตอนนี้มันหนีไปอีกทางนึงแล้ว หนีไปกลับทางเดิมแล้ว มันกระโดดลงน้ำไปแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ มันกำลังว่ายน้ำหนีนะฮะ คุณลีก็ตามไปอย่างติดๆนะฮะ เหมือนแบบคุณลีกำลังอยากสู้นะฮะ แต่ว่าของมันดีกว่า คุณลีกำลังสู้มาแล้วนะฮะ ตอนนี้มันกระโดดหนีข้ามเขื่อนแล้วนะฮะ ตอนนี้มันก็ว่ายน้ำบนเขื่อนต่อแล้วนะฮะ ส่วนคุณลีตอนนี้ก็ กำลังวิ่งไปนะฮะ โอ้โห เร็วครับ ว่ายน้ำไป ตอนนี้มันจะกระโดดหนีไหมฮะ กระโดดหนีครับ โอ้โห มันกระโดดขึ้นบนแล้ว โอเค คุณลีกระโดดตามขึ้นมา ตามมาติดๆเลย แต่ว่ามันเริ่มทิ้งระยะห่างของคุณลีขึ้นไปแล้ว ตอนนี้คุณลีกำลังไล่ตามมันอยู่ คุณลีไป คุณลีลัดไปหามัน โอเค มันโยนระเบิดมั่วนะฮะ ตอนนี้ มันโยนระเบิดมั่วมากเลย ตอนนี้เหมือนมันจะมาทางตันแล้วมั้ง อ๋อ มันกินอาหารครับ ตอนนี้โอเค ตอนนี้บวกกันอย่างมันๆเลยนะฮะ ตอนนี้ชุดเกราะของคุณลีแพ้ทางมันนะฮะ แต่ว่า โอเค ตอนนี้มันตามแล้วนะฮะคุณลี ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่สี่คนนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ โอเค ลียังอยู่ดีไหม คุณลีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลยังดีอยู่
โอเค ยังอยู่ดีใช่ไหมครับ โอเค รีบ regen เลือดเลยนะฮะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะบินสำรวจแบบแป๊บหนึ่งนะฮะ คุณลี ประตู Nether ประตู Nether
ไม่เอาเดี๋ยวกูแหลก
เบื่อ
กูแบบแบบมันก็โหลดอีก
แต่รู้สึกเหมือนจะว่า
รอเวลาก็ได้รอเวลาก็ได้
ฮะ
รอเวลาก็ได้
รอเวลาเหรอฮะ ตอนนี้เลยยี่สิบวินะฮะ มันจะเป็น final match แล้วนะฮะ อีกสิบหกวินะฮะ จะมี final match โอเคฮะ ผมว่า เรามารอติดตามรับชมดีกว่านะ เพราะว่าแบบนี้มันใหญ่ทำให้คนหลายคนหากันไม่เจอนะฮะ ตอนนี้อีกหกวินะฮะ final match จะเกิดขึ้นแล้ว โอเคฮะ
โอเคกูเตรียมของก่อน
สอง หนึ่ง final map เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้มีผู้ ตอนนี้มีผู้ท้าชิงสี่คนนะฮะ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้บวกกันได้เลยนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้สีแดง เอ้ย สีดำใช่ไหม ใช่ สีดำ สีดำแดงอะไรช่างมันเถอะ ตอนนี้คุณลีกำลังโดนลุมเดี่ยวนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้มีสองคนอยู่ทีมเดียวกันนะฮะ ส่วนสี ตอนนี้ส่วนสีฟ้าก็กำลังสู้กับสีอันนี้อยู่นะฮะ โอเค ตอนนี้เหมือนจะติดกับดักใยแมงมุมแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้คุณลีเป็นไงบ้างครับ โอเค ตอนนี้คุณลีกำลังยิงธนูใส่มันนะฮะ ตอนนี้มันใช้ มันใช้แคมป์ไฟเป็นการหิวเลือดนะฮะ ตอนนี้มา ตอนนี้เหมือนจะผลัดเปลี่ยนคู่กันแล้วนะฮะ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เหลือแค่อยู่สามคนแล้วนะฮะ ตอนนี้ โอเค ต่างคนต่างไม่มีทีมนะฮะ เพราะว่าสีดำ เพราะว่า เพราะว่าสีดำนั้นลูกทีมตายหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้สีฟ้า ตอนนี้เหมือนสีดำกำลังจะแบบจุกอยู่นะฮะ โอเค ตอนนี้เหมือนพยายามหิวเลือดอยู่นะฮะ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้คุณลีกำลังจะ สู้กับมันแล้วใช่ไหม โอเค ตอนนี้มันเริ่มโยนระเบิดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยว ตอนขณะนี้สีดำกำลังหิวเลือดอยู่ คุณลีกำลังทำอะไรอยู่ฮะ โยนระเบิดเล่นๆเหรอฮะ โอเค ตอนนี้เหมือนต่างฝ่ายกับต่าง ตอนนี้เหมือนต่างฝ่ายกำลังหิวเลือดกันอยู่นะฮะ ตอนนี้ เออฮะ ตอนนี้บวกกันแล้วนะฮะ จะบวกกันแล้ว ตุ้มติดใจแมงมุมครับ โอเคไม่ติดนะฮะ โอเค โอ้โห บอกเลยทั้งคู่ยิงธนูได้ห่วยกันหมดเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่อยากเชื่อเลย โอเค ตอนนี้คุณ ตอนนี้คุณลีกำลังโดนล้วงหลังนะฮะ ตอนนี้คุณลีโดนหนักมากเลยนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ตะลุมบอลสามแล้วนะ ตะลุมบอลสามแล้ว ตอนนี้คุณลีกำลังวางกับดักใยแมงมุมนะฮะ ตอนนี้สีดำกับสีฟ้ากำลังมาบวกกันเองนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้คุณลีนี่ ตอนนี้คุณลีหนีมาตั้งหลักแล้วมาฮิวเลือดก่อนนะฮะ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เหมือนสีดำกำลังจะ เหมือนสีดำกำลังเล็งเป้าหมายไปที่คุณลีนะฮะ ตอนนี้คุณลีกำลังโดนล้อมข้างหลังด้วยใยแมงมุมที่เขาวางไว้เองนะฮะ ตอนนี้กำลังบวกกันอย่างเมามันเลยนะฮะ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ สีดำ สีดำกำลังถูกไล่ล่าด้วยสีฟ้านะฮะ คุณลีก็ไล่ล่าตามหลังอีกทีนะฮะ ตอนนี้ตะลุมบอลสามอีกรอบนึงแล้วนะฮะ ตอนนี้ใครได้ใคร ใครดีใครได้ฮะ ตอนนี้ โอ้โห เป็นแมตช์ที่มันมากกันเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดไปเลย โอ้โห เหมือน โอ้ย สีฟ้าเกมไปแล้วครับหนึ่ง โอเค ตอนนี้เหมือนคุณลีก็เลือดเหลือน้อยเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้สอง ตอนนี้เหลือสองคนนะหนึ่งลุมหนึ่งนะฮะ ตอนนี้สีดำกำลังถูกคุณลีไล่อยู่นะฮะ โอ้โห เหมือน เหมือนหัวใจจะเหลือน้อยแล้วนะฮะ คุณลีกำลังไล่อยู่นะฮะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง โอ้โห คุณลี คุณลีชนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยฮะ ทีมกูนี่แหละ <laughs> โอเค แจ๋ว อ้าวทีมสีแดงเหรอ
ไอ้เหี้ยท
ตูดเอ้ย บอกเป็นสีดำจนได้
easy อ่ะ
โอเคฮะ ตอนนี้อีกสี่วิ
เชี่ยที่ไหนนะครับแบบไม่โหลด
ตอนนี้กูกลายเป็นนักพากย์แล้วมั้งไอ้ลี <laughs> จากนักกีฬาอีสปอร์ตกลายเป็นนักพากย์ไปแล้วอะ <laughs> โอเคฮะ คุณลีอยู่ไหนฮะ โอเค เจอคุณลีแล้วฮะ ชื่อฟินนั่นแหละ skin ฟินอะโอเค กำลังตามไปนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้เราได้ผู้ airdrop กับ
ไอ้ยี่ขี้โกงอะครับกูขี้โกงมากเลย
มึงโกงเกินไปได้ลี โอเค รีบไปฟังมันดีกว่านะฮะ
กูมีตอนเริ่มเกมอ่ะกูกูแบบไม่โหลดใช่ป่ะมันเอ็กเลให้กูเห็นกล่องเว้ย
โคตรโอยอะลี มันโอยมากเลยอะ
ไอ้เหี้ยเอ็กเลกล่องไอ้เหี้ย
<laughs> แบบไม่โหลดแล้วมันเห็นกล่องอะสุดยอด โอเคนะฮะ
ไอ้เหี้ยมันเอ็กเลกูด้วยทามิ่งทามิ่งทามิ่ง
ฮะ
มันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
เอิมอยู่ตรงบ่อแม่น้ำสะพาน
มันอยู่ไหน
โอเคฮะ ตอนนี้เราแยกกับคุณลีแล้วนะฮะ ไม่น่าเลยนะฮะเนี่ย
มาเจอได้มาเจอได้มามาเจอได้ใครอยู่ไหน
เอิมตอนนี้กำลังโดดอยู่ตรงใบบัวอยู่เนี่ย
อยู่ตรงสะพานแดงอ่ะ อยู่ตรงสะพานแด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 งเห็นไหม
โดดอยู่ตรงใบบัวอยู่ ตอนนี้อยู่ริมน้ำ ลงเรือน้อยลอยระบง เออ ไปถึงกรุงธนขายหอย
มึงกูตายว่ะ
ตอนนี้คูรีแตกแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้คูรี
เออทำได้แพ้
เหมือนคูรีกำลังจะเป็นนักพากย์แล้วนะ
แพ้ละ
<laughs> คุณคูรีเป็นรับบทหน้าที่พากย์เลย
กูแพ้ละกูบอกเลยถ้าไม่มีกูมึงก็แพ้ทำ
โอ้โห ปากดีเกินไปนะ
ถ้าไม่มีกูมึงแพ้แล้วทำ
<laughs> มึงปากดีเกินมากเลย
นี่เขาเข้าบ้านไปหลังนึง
ดูดูคนให้ด้วย
เออไม่มีใครมาสักคนเลยใช่มีคนกำลังมาหาคนหนึ่งประตูว่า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 งประตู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 
โอเค
มึงทำอะไร
ฮะ มันเป็นแผนเว้ย
ฆ่ามันฆ่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีของไม่มีของ มันกาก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 ฆ่ามันมันกาก มันกากทุกคนเลยมันกากมันกากมันกาก
มึงเป็นใคร มึงเก่าอ่ะ ชิบหายมีคน
ดาวดาวดาวดิ ดาว
คือมึงเกินไปนะ อ้า
เล่นในคอมเล่นเล่นในคอมเล่นในคอมเล่นเล่นในคอม
โคตรโอยอ่ะ
A B C D The single skrrr pa pa ka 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 skrr pa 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 and a pa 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 boom skia ピンポーン。